ค่ะพบกับ Jum Tummalaa อีกแล้วนะคะ หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ 10 โมงนะคะ ร้านอาหารปิดค่ะ แล้วเราก็เลยแวะมาที่ลาน ที่เมืองโบราณนะคะ โบสถ์อันนี้นะคะเป็นโบสถ์ที่ฝังกษัตริย์ทุกพระองค์นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือประตูนะคะค่ะ ทุกพระองค์นะคะ ฝังอยู่ที่นี่หมดนะคะค่ะ เป็นเมืองโบราณ ชื่อ Delft นะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะพรุ่งนี้เขาจะมีตลาดนะคะ มันเป็นวันขี้เขามีตลาดกัน เขาจะวางไว้1วันนะคะ แล้ววันพฤหัสตอนเย็นเขาก็จะเก็บนะคะ นี่เป็นอำเภอเก่านะคะ บางครั้งนะคะก็มาแต่งงานที่นี่นะคะ จดทะเบียนโดยถูกต้องตามกฎหมายค่ะ สวยเลิศเลอ perfect มาก เป็นร้อยร้อยปีนะคะ ตึกนี้ค่ะ วันนี้นะคะร้านอาหารและก็เครื่องดื่มทุกสิ่งอย่าง 10 โมงนะคะ ต้องออกจากร้านทุกคนนะคะ ห้ามเปิดนะคะค่ะ แล้วก็จะเก็บโต๊ะเก็บร้านกันนะคะ แล้วพวกเราก็จะกลับบ้านกัน นี่คือเมืองโบราณ Delft นะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกท่องเที่ยวหนึ่งนะคะ ของ Holland ที่มีชื่อที่สุดนะคะ นี่คือช่วงโคโรนานะคะ เราจะต้องทำตามกฎนะคะ ถึง 10 โมงทุกคนต้องแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ ไปดื่มกันที่บ้าน กินที่บ้านต่อค่ะหนุ่มๆสาวๆ รักกันข้างนอกเสร็จต้องไปรักกันที่บ้านนะจ๊ะ อยากจะบอกให้ตาแจ้ง bye bye ค่ะ Welterusten Slaap lekker bye bye ค่ะ